ูตายแล้วูช่วยคอมเมนต์ช่วยฟากฟาคอมเมนต์มันันมันกดมันกดโจมตียังไงอะสบายดีจิมมี่จะมาเล่นเกมโรบอทไปไปบึงกันเลยเดี๋ยวเลวอันนี้กำลังไปแล้วฮา มาแล้วว้าวลอ d z อโมเมนตนี่เนี่ยมือเสาเอาเลยมันจุดตัวตีมันจุดอยู่ดิี่ี่คือเขาล่นตัวก่นี่โมเมนต์ก็ล z นีกำลังต้องต้องหาเงื้อนก่อนเน้นๆ g o ก z i l ลเจอแล้ว Jangan, jangan jatkan, lho! Jangan, jangan, Godzilla, sin Godzilla, moment! Godzilla! โดยจะกันลยุยโดยจะกันมันเอ้ยยจบคนไฟแล้วไม่โจมตีมันมนะ โอ้โหเลยจัดกานเร็วจัดกานมาเลยจัดกานจัดกานมันจัดการมาเร็วโอ้คนไฟล่ะวะนี่ โอ้ยจัดการมันโยกโป๊ตื่อมาเลยโอ้ยโอ้ยกูช่วยคอมเมนต์ช่วยาฝาฟาคอมเมนต์มันนมันกดมันกดโจมตียังไงอะ ปล่อยซ้อม้ำอำแต่จิมมี่ขอหยุดแต่คนนี้ก่อนเน้อะจิมมี่ขอไปเบิร์นวนเย็นก่อนเน้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจจิมมี่นะคะอย่าลืมกดติดตามบ๊ายบาย